ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการสุขภาพดีกับสมุนไพรนะครับตอนนี้เรามีแขกรับเชิญมาอีก2ท่านนะครับ
ครับ
ครับนี่นะครับที่ห่างๆจากผมนี่นะครับหล่อๆคนนี้นะครับ เป็นผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการ
ฝ่ายตรวจการเคหะแห่งชาตินะครับพี่ศักดาแม้นสุวรรณ
ฝ่ายตรวจการการเคหะแห่งชาติ ครับผม
ครับเป็นผู้ที่ได้รับประสบการณ์ปูเซินเหมือนกัน
ปูเซินเหมือนกัน
นะครับ
ครับ
แล้วก็ผู้ได้รับประสบการณ์ปูเซินอีกคน
ครับ
นี่แหละครับพี่จีรพันธ์นะครับนี่แหละครับเสียงใสมากนะครับเสียงเนอ
ครับ
เนอ
สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามนะครับ ก่อนที่จะให้อาจารย์ผู้อำนวยการนะฮะ
ครับ
พูดนะครับ คนเขาอยากเมื่อกี้เขาถามมา
ครับ
ผู้หญิงน้องผู้หญิงที่อยู่หลังกล้องเนี่ยนะครับถามมาน้องพิงค์
ครับ
แล้วผู้หญิงกินได้ไหม
ได้ครับ
ฮะ
ได้
ไม่ใช่ยาตัวปู่เซินชื่อก็เป็นปู่นะไม่ใช่ยายเซินย่าเซิน
ครับ ไม่ใช่
แต่ไม่เกี่ยวใช่ไหมผู้หญิงก็ทานได้
ได้เพราะสุขภาพคนเราเหมือนกันหมดผู้หญิงผู้ชายเหมือนกัน
ครับ
เหมือนกันเพราะตัวนี้มันตัวบำรุง เนี่ยคนเราเกิดมาอายุ1 ปี
ครับ
ก็เจอสตรอยด์ครอบงำที่ไต กินพวกยาแก้ไอยาป้ายลิ้นยาแก้หวัดเด็กพวกนี้มันมีสารทั้งนั้นมีสารสตรอยด์นะฮะ
ครับ ครับ
และตัวนี้ นะฮะมาฟอกไตทำให้ไตดีเลือดดี
ครับ
สมควรกินครับ
ผู้หญิงก็ทานได้
ทานได้ครับ
แต่ถึงผู้หญิงจะไม่มี แบบที่ของผู้ชายมี แต่ว่าเรื่องของสุขภาพก็สำคัญ
สุขภาพ
ครับ
ร่างกายเรา
ไอที่เราพูดกันตั้งแต่ช่วงแรกว่าทำให้ แข็งแรงขึ้น
กระชุ่มกระชวย
กระชุ่มกระชวยหรือว่าเป็นระดับขุนแผนเป็นอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ ครับ
มันเป็นผลของตัวยาหรือเป็นผลข้างเคียงจากอะไรฮะจริงๆนะ
อ๋อไม่เป็นของตัวยา
เลยฮะ
เป็นของตัวยา เขากวางอ่อนเนี่ยตัวสำคัญตัวร้อน แล้วตัวนี้ตัวช่วย
ครับ
แล้วก็ไอ้สมคน
ครับ
นี่ก็เป็นเลือด นะฮะ คนเรานี่เกี่ยวกับเลือด นะฮะที่ไตที่ฟอกไม่ให้เลือดข้น
ครับ
พอเลือดไม่ข้นปุ๊บสุขภาพจะดีทุกส่วน จะดีทุกตัวเลย แม้แต่ไมเกรน
ฮะ
ก็ยังหาย
ไมเกรนก็ช่วยได้นะครับตัวปูเซินนี่แหละครับ
ครับช่วยได้ ครับเพราะมีสม
ครับ
ตัวนี้ช่วยไมเกรนอยู่แล้ว
อ๋อ
นะฮะ
เรียกว่าค่อนข้างจะครอบจักรวาลพอสมควรนะครับปูเซิน
ครับแล้วตัวเขากวางอ่อนเนี่ย
ครับ
ผม
ครับอ๋อ
ไม่ดำผมไม่งอกผมจะดำ
อ๋อ ครับ
อย่างนี้
เอางี้เราพกมาหลายตัวนะครับเดี๋ยวอาจารย์ช่วยบอกนิดหนึ่งนะครับว่าแต่ละตัวฤทธิ์เป็นยังไง อานุภาพพลานุภาพของตัวละตัวเป็นยังไงฮะ
ตัวนี้คือตัวซึงเถี่ย
ครับ
ซึงเถี่ยตัวนี้เกี่ยวกับโรคเกาต์โรคกระดูก ปวดหลัง ตัวนี้นะตัวนี้สุดยอดของยาเลย นะฮะ
เทียบกับปูเซินเป็นไงฮะ
เทียบกับปูเซินมันคนละโรคคนละแบบ ถ้าผู้กินตัวนี้ขอให้มีปูเซินช่วยอีกตัวยิ่งดี
อ๋อ
เพราะปวดตัวปู่เซินตัวนี้มันเกี่ยวกับไอ้ปวดหลังอะไรช่วยได้เยอะ
ครับ ครับ
นะฮะตัวนี้และเกี่ยวกับเลือดพอเลือดลมเราดีนะมาผสมกับไอ้ตัวนี้เข้าไปยิ่งดีเข้าไปใหญ่
ครับ ซึ่งก็สามารถโทรไปที่เบอร์ 0873313030 นี่โทรได้
ครับ โทรได้เลยฮะที่เดียวกันเลยครับ
ที่เดียวกันนะฮะ ก็ 0873313434มีตัวไหนอีกฮะ
นะฮะ และตัวทงลิมนะฮะตัวทงลิมคือลูกหมาก
ธงลิ้ม
นะฮะชายไทยเราเนี่ยอายุ40กว่าก็จะเป็นละ โดยมากจะเป็นนะฮะพอปัสสาวะกลางคืนเนี่ย3 เที่ยว4 เที่ยว5 เที่ยวนี่แหละตัวนี้มาเยือนละ
อ๋อที่ว่าไปปัสสาวะบ่อยๆใช้ธงลิ้ม
ครับบ่อยๆใช้ทองลิม
ครับ
นะฮะตัวนี้ บางทีโอ้โหอยู่กลางถนนเนี่ยรถติดเอาละทนไม่ไหว
ขับรถอยู่บางทีโอ้โหใช่ใช่
เนี่ ยตัวนี้ ต้องทานตัวนี้
ครับ
นะฮะ แล้วตัวหลีผิง
สีแดงๆครับ
ตัวหลีผิงตัวนี้ คือเบาหวานโดยตรง
ครับ
นะฮะหายขาดได้
อ๋อลีผิงนี่นะฮะ
ครับหายขาด
อาจารย์แน่ใจนะพ่อผมเขาก็เป็นเบาหวานอยู่
แน่ใจ นี่แหละตัวนี้หายขาดนะแต่ต้องทานระยะ เวลา 1-2 ปีหรือถึง3 ปี
อ๋อทานหมายถึงว่าต้องทานต่อเนื่อง
ครับเวลา ต้องทานตัวนี้ ครับทำต่อเนื่อง
แล้วอย่างไม่เกี้ยตะเกีย
ตัวนี้
พี่สุกรีมาบอกว่า
ตัวปู่เซิน
แกเป็นเบาหวานแกกินเบาหวาน
ตัวปู่เซินตัวนี้ก็ช่วยได้ แต่ว่ามันไม่ใช่รักษาเบาหวานโดยเฉพาะ นะฮะตัวนี้ช่วยเบาหวานได้ เยอะมากเลย
เห็นแกบอกแกหายเลยนะ
หาย
พี่สุกรี
เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วหลักๆคือตัวนี้ตัวหลีผิง
แต่นี่มันหายช้ากว่าตัวนี้นะ
ไม่ใช่หายช้าตัวนี้จะหายเร็วกว่า
หายเร็วกว่า
นะตัวนี้แต่ว่ามันไม่ใช่หายขาด
อ๋อ หายเร็วแต่ไม่ถึงขั้นแบบว่าขาดเป็นแต่บรรเทาบำรุง
ไม่ใช่หายขาด ไม่ใช่ถึงขาด บรรเทาแค่นั้นเองบรรเทามากินตัวนี้จะเร็วกว่าตัวนี้
ครับครับครับ
นะ ตัวนี้จะเร็วกว่าแต่ว่ามันไม่ได้หายขาด ถ้าท่านที่จะหายขาดจริงๆเราต้องทานตัวนี้
อ๋อ หลีผิง
ต้องหลีผิง
หลีผิง
นะต้องหลีผิง
อ๋อ ครับ เอาละครับนิดหน่อยนะความรู้เล็กๆน้อยๆถ้าเกิดว่าไม่เป็นจริงก็ไปด่าอาจารย์ได้
ครับ เล็กน้อย อ๋อได้เลยได้เลยได้
นะครับแล้วถ้าไปซื้อทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับ
ครับ
ถ้าไปซื้อแล้วตกลงปรากฏว่าโอ้โหไม่เห็นจริงอย่างที่ต่อว่าไอ้ที่ว่านะที่คุยมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็สามารถที่จะ เอาเงินคืนได้ไหม
คืนได้แต่ว่าต้องทานระยะหนึ่งเหมือนตัวปู่เซินตัวนี้ นะฮะบางคนทานมา5 กล่องยังมาโทรมาต่อว่าผม
นั่น
นะ
เห็นไหม
5 กล่องนะ
อันนี้แสดงว่าไม่จริงเด็
5 กล่องเขาต่อว่าผมบอกว่าร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน
อ๋อ
สุขภาพคนเราไม่เหมือนกัน คุณช่วยซื้ออีกชุดหนึ่งไปทาน
สมมติผมซื้อไปอีกชุดหนึ่งนะเป็นอีกชุดก็เป็น10 กล่อง
อีกชุดหนึ่ง เป็น 10ครับ
ผมซื้อไป10กล่อง
ครับ
ป้างปรากฏว่าไม่ได้ผล ผมเอาเงินคืนทั้งหมดได้ไหม
มาคืน 10ได้10 กล่องเลย แถมค่ารถให้ด้วย นะฮะ
เคยมีไหมเคยมีมาไหมเคยมีมาคน
มีแต่ไม่เคย มาคืนเงินโทรมาขอบใจ
อ๋อ
พอซื้อไปอีกชุดหนึ่งกินไม่ถึงกล่องโทรมาขอบใจเลย จริงที่อย่างอาจารย์พูด
อืม ครับ อืม
โตแล้วอายุป่านี้เราโกหกทำไม
ครับ
อยากจะช่วยลูกเดียว นะผมได้จะทำได้โทรศัพท์ขอบใจคนตอนนี้สื่อของผมนะอยู่ในหัวผมนะเป็นหมื่นคน
ครับ
เป็นยานะไม่ใช่เป๊ปซี่ นะฮะทานซีซัวไม่ได้
อืม มีวิธีทานยังไงเอาพูดถึงตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกันฮะมีวิธีทานปูเซินนะฮะเอาน้ำปูเซิน
เป็นอย่างนี้ หลักๆนะฮะ วันแรกเลย
วันแรกเลยจำให้ดีนะครับ
ขอให้กินให้2 เม็ด
วันแร
2 แคปซูลก่อน
กแคปซูล2นะฮะ
2ก่อน
เดี๋ยวผมแกะมาให้ดูผมจะ ทดลองกินเลยผมก็ทดลองไปแล้วนะครับซึ่งประสิทธิภาพมันดีจริงๆผมเลยชอบจัด <laughs> เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวจะกินโชว์เลยนะครับแต่วันแรกกิน2เม็ดนี่นะครับเม็ดจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ครับ2 เม็ด แคปซูลเป็นแบบนี้
เม็ดออกเป็นอย่างนี้นะครับนี่ของแท้นะฮะนี่ของแท้จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ของแท้จะเป็นแบบนี้
ดึงออกมานะฮะ
ครับ
ครับ ผมกินเม็ดเดียวนะเพราะ
ไม่เดียวนะเพราะทานแล้ว
ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะไม่ใช่ครั้งแรกหลายครั้งแล้วแล้วก็โอ้โห
ทานไปนานแล้วทานไปเยอะแล้ว ทานไปเยอะ
<laughs> กินเข้าไปอย่างนี้นะฮะ
ครับ
กินเสร็จแล้วต้องกินกับอะไรฮะน้ำอุ่นหรือเปล่า
น้ำอุ่น
ต้องกินกับน้ำอุ่นด้วยนะครับทำไมน้ำเย็นน้ำอะไรไม่ดีเหรอ
น้ำอุ่น เพราะว่าตัวนี้ทำออกมาก็เป็นต้มเป็นน้ำ
ครับ
นะฮะต้มเป็นน้ำแล้วมาพ่นแบบนมผง
ครับ
เป็นผงแล้วก็มาเข้าแคปซูล
อ๋อ
นะฮะพอเก็บสัก2 อาทิตย์
ครับ
แกะออกมาแค่เป็นยางมะตอยละข้างในจะแข็งเหมือนยางมะตอย
อ๋อเพราะฉะนั้นเราถ้ากินน้ำอุ่นมันก็จะช่วยที่มันจะละลาย
มันช่วยระบายมันให้ระบายเร็ว
อ๋อ
ละลายเร็วขึ้น
ครับครับ
เร็วขึ้น
ควรจะกินกับน้ำอุ่นนะฮะ
และหลักๆ อย่าไปกินถูกไอ้หัวไชเท้าเพราะหัวไชเท้ากินแล้วมันล้างยา
ข้อห้ามก็คือไม่ควรกินกับ
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
กับหน่อไม้
กับหน่อไม้โอ้โหอย่างนี้คนอีสานก็แย่ดี
แค่นั้นเอง ครับ
ชอบกินซุปหน่อไม้
ทุบหน่อไม้
แต่นี้ถ้าอยากจะกินซุปหน่อไม้ด้วยกินอันนี้ได้จะกินยังไง
ก็อย่าเพิ่งไปกิน
กินไอ้นี้เนี่ย
เพราะกินเข้าไปปุ๊บไปกินหน่อไม้ก็กินตัวนี้หายไปหมดเลย
อ้าว ก็ต้องยอมกี่ชั่วโมงฮะมีชั่วโมงได้ไหม
ก็หลายๆชั่วโมงเป็นวันนะฮะ
โอ้เป็นวันแล้วโอ้
เป็นวัน
แสดงว่า จะกินปูเซินก็ต้องระงับบางอย่างครับ
ต้องระงับบางอย่างชั่วคราวชั่วคราวครับ
ซุปหน่อไม้ ชั่วคราวนะฮะ
ครับ ได้เลย
ครั้งแรก2 เม็ด
2 เม็ด
ต่อมา
ต่อมา1 เม็ดก็พอไม่ต้องไปเปลือง
อันนี้คือต่อวันใช่ไหมฮะ
ต่อวันวันละเม็ดละเม็ด
ควรจะกินกลางคืนหรือกลางวันหรือตอน
กลางคืนครับช่วงเย็น
ควรจะกินกลางคืนนะกินเช้าได้ไหม
ครับช่วงเย็นกินเช้าก็ได้พูดถึงคนมีเบาหวาน
ครับ
หลักๆคือมีเบาหวานนะฮะต้องกินเช้ากับเย็น จะได้ลดเร็ว
อ๋อกิน2 เม็ดก็ได้ต่อวันไม่มีผลเหรอกินเยอะ
ครับต่อวันไม่มีผล
กินเยอะก็ไม่มีผลเหรอ
ไม่มีผลไม่มีผล ถามว่ากระเป๋ามีตังค์ไหม
โอ้ขึ้นกับมีผลกับตังค์มากกว่า
ถ้ามีตังค์เราก็กินได้ แค่นั้นเองฮะแค่นั้น
<laughs> แต่ไม่แพงนะครับ ตัวยานี้ไม่แพงแล้วก็
ไม่แพงไม่แพงไม่แพงเท่าที่คิด
ครับ
ครับ
ประสิทธิภาพโทรไปได้นะครับ ที่เบอร์ 087 331 3030 แล้วก็ 087 331 3434 โทรไป
ครับ
คุยว่าจริงแท้แน่นอน
ครับ
แล้วก็รีบสั่งซื้อเพราะ
ครับ
ตัวยามันจะหมดหรือเปล่าเนี่ยผมก็เป็นห่วงนะเพราะว่า
ตัวยาเอาไม่หมด
แม่ผมไม่อยากจะพูดเลย เพราะว่าเป็นตัวยาที่ผม
ไม่หมดฮะแต่ว่ามีบางช่วงขาดตลาดยามาไม่ทันนี่เป็นไปได้ เป็นไปได้
อาจารย์ต้องรักษาคุณภาพยาอย่างนี้ตลอดนะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องยาไม่ต้องห่วงว่ามีขายไม่ใช่ว่าขายดีแล้วมันลดคุณภาพไม่ใช่เป็นแบบนั้น
ครับเพราะผมนี่ก็แนะนำเพื่อนแล้วนะเพื่อนเป็นนายทหาร
ไม่ใช่เป็นแบบนั้น ครับ ครับ
เป็นทหารอากาศ
ครับ
ขับเครื่องบินเขาชอบมีปัญหาพวกนี้เป็นอะไรเครียด
ผู้ที่ขับรถทัวร์ล่ะดีที่สุดเลย
พอกินไปแล้ว
ขับแล้วไม่ปวดหลังเวลานั่งขับแล้วก็ไม่ง่วง
ครับ
รถทัวร์เนี่ยดีมากเลย
อืม
พวกขับรถทัวร์กลางคืนนะ
ครับ
อย่าให้ทาน
ครับ